เราจะเห็นการเดินทางของน้ำผ่านทางทิชชู่ใช่ไหมคะ การทดลองวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ทักทายก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับอะไรคะ
เข้าสู่ช่อง BRIGHT&MOMSTORY ค่ะ
วันนี้จะทำอะไรคะ
วันนี้จะทำ experiment
น้องไบร์ทกับพี่เบล
อุปกรณ์แรกมี
อ่ะ
ทิชชู่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเราต้องบอกก่อน อันนี้เป็นการทดลองที่จะทำอะไรเรื่องอะไร
เดินบนน้
เดินทิชชู่เดินบนน้
ไม่ใช่ วันนี้เราจะทำการทดลองวิทยาศาสตร์ว่าเป็นเราจะมาดูการเดินทางของ
ำทิชชู่น้ำ
ของน้ำ เราจะมาดูการเดินทางของน้ำกัน เออนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะน้องไบร์ทพี่เบล
ำมีทิชชู่ มีน้ำ
อ่ะน้ำใส่ไปในแก้วใส่กี่ใบ
สาม
ใส่กี่ใบ
สามใบ
สาม
อ่า
แล้วก็
ใส่น้ำลงไปในแก้วสามใบ
สอง อันนี้ไม่มีน้
อ่าสองอันนี้เป็นแก้วเปล่า
แล้วก็มี
สีผสมอาหาร
สีผสมอาหารทั้งหมดสามสี
วันนี้ เราใช้สีม่วง สีแดง แล้วก็สีอะไรนะไบร์ท
ำแล้วก็สีเขียว
โอเค
สีเขียวทิชชู่ใช้กี่ใช้กี่แผ่น
ผ่าน
สาม
สามแผ่นเดี๋ยวเราจะมาดูการเดินทางของน้ำกันโอเค แต่ก่อนอื่นก่อนไปดูการทดลอง ให้ทุกคนทำอะไรก่อน
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กด
subscribe
ให้แม่หนูด้วยนะคะ
อ่าโอเคค่ะเอาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูการทดลองกันเลยค่ะ โอเค อ่านี่ dropper
เดี๋ยวทำอะไรต่อ
อ่าใส่สีเอาแบ่งกันแบ่งกัน ใครจะใส่สีอะไรเอาแบ่งกัน
เดี๋ยวขอใส่ได้อ่าเดี๋ยวไว้ใส่ชมพู
ไม่ขอใส่สีเขียว
โอเค
เลยนะ
ใช่ จดลงไปเลยปื้อใส่ให้หมด โอเค พี่เบลใช้สีอะไร
สีม่วง
สีม่วง อ่าตาไบ
ลูกเหมือน
อ้าวบีบค่ะ สีที่สองค่ะ
โอเคใส่เข้ามาเลย
อ่าบีบ
สีชมพูเหลือสีแดง
อืมอ่ะใส่ไปเลย
ทำไมอะไว้
สีแดง โอเค อ่านี้เราก็จะได้ สีแดง
dropper ใช้เสร็จ
แล้วก็สีเขียว
เขียวสวยสุด
แล้วก็สี
สีแดงกับ
ม่วงอ่าคนคนสีแดงด้วยค่ะ สีมันจะได้เข้ากันให้ทั่วถึงนะคะ โอเค
เยอะ
อ่าพอแล้วค่ะ ทีนี้เราจะใช้แก้วเปล่าทั้งหมด
สองใบ
สองใบค่ะ มาแทรกตรงกลางนี้ใช่ไหมเราจะมาแทรกตรงกลางนี้นะ เพราะเราจะดูการเดินทางของน้ำใช่ไหมโอเคอ้าวต่อไปทิชชู่ค่ะ พับเลย
เสร็จแล้ว
อ่าพับทิชชู่
แล้วก็
เป็นรูปอะไรคะเดี๋ยวดูซิให้มันเป็นยาวๆแบบนี้ใช่ไหมคะพับทิชชู่เป็นรูปยาวๆแบบนี้อ่าแล้วทำไงต่อคะพี่เบล
แล้วก็พับแบบนี้
อ่าแล้วก็เอาใส่ลงไปเลยค่ะอ่าหนึ่งสีนะหนึ่งสีเอาใส่นี่ก่อนเอาช่วยกันใส่ทีละสีก่อนอ่ะโอเคพี่เบลใส่เอออ้าวอย่างนี้แหละ
แต่มันไม่อยู่อ่ะ โอเค
โอเค
มันกำลัง
อ่าแล้วก็สีเขียวค่ะไม้ใส่สีเขียวอ่าลองไม้ใส่ค่ะอ่าสีเขียว
ต่อไปสีแดง
แล้วสีอะไรอีกคะ
สีแดง
อ่าแล้วก็สีแดงเอาพับแล้วก็ใส่ลงไปเลยเอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอ๋อทิชชู่ต้องขาดอีกแผ่นหนึ่งถูกไหมต้องอีกแผ่นหนึงมาใส่อ่าพี่เบลพับค่ะ
รีบพับเลยนะพี่เบล
อีกสีหนึ่งเอาสีเขียวมาใส่ตรงนี้ค่ะ ใส่ในแก้วเปล่า
เอาพับเลย
โอ
มันกำลังอะไรแล้วอ่ะ
้
สีเขียวสวยสุด
นี่นี่นี่
อันนี้สีอันนี้สวยสุดอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูการเดินทางของสี แล้วก็น้ำกันนะว่าน้ำจะเดินทางกันแบบไหนนะ
เดี๋ยว
รอก่อนนะ รอก่อนนะ ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
ต้องรออีกหลายนาที
ใช่ ต้องรอ ใช้เวลารอสักพักหนึ่งเลย โอเค
แต่น้ำกำลังเดิน
เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันก่อนค่ะไปแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกัน
หนูมีคำถามทำไม
นี่เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ มันกำลังเริ่ม เริ่มถ่ายเทน้ำกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค รออีกแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งไม่กี่นาที
เป็นชั่วโมงเลยนะ เป็นชั่วโมงเลยล่ะ
จริงเหรอ
ใช่ เปิดใจรอนิดนึง ราคาทุกคนแล้วนี่นะคะก็คือ 3 ชั่วโมงผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการเดินทางใช่ไหมพี่ไบร์ทเราจะเห็นการเดินทางของน้ำผ่านทางทิชชู่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห ดูมีสีแดง สีเขียวแล้วก็สี
ม่วง
ม่วง การทดลองวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ โอเค อ้าว งั้นเดี๋ยวเราลาเพื่อนๆไปก่อนดีไหมสามชั่วโมงแล้วตอนนี้เราจะขึ้นบ้านไปนอนแล้วค่ะ อย่าลืมเลยคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หนูด้วยนะคะ
อ่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ให้พวกเราสองแม่ลูกด้วยนะสำหรับวันนี้ EP ของน้องไบร์ทลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย